สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ครับพี่จะมาสอนน้องๆครับในการนะครับ เอ เอฟ เค Raid ด่านสุดท้ายครับ เป็น raid ตัวใหม่ของ Soul Society ครับ raid ตัวนี้ครับน้องๆจะได้ของเยอะแยะมากมายครับ ก็จะได้ทั้ง reroll ครับ แล้วก็น้องๆจะได้เพชรโลกสองครับ เพชรที่เอาไว้นะครับสุ่มตู้ Ultimate ครับ ตู้ที่น้องๆจะถือว่าเป็นตู้ที่ดีนะครับ เป็นตู้ที่สามารถมีตัวรับเยอะแยะมากมายนะครับ ในแต่ละอัปเดตอ่ะตู้ตัวนี้ครับ ซึ่งจะใช้เพชรนะครับ ที่เป็นเพชรที่มีชื่อว่า Jewel ครับอ่าแล้วก็น้องๆก็จะได้ reroll ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับ น้องๆก็จะได้ตัว Soul Token นะครับอ่าเดี๋ยวพี่พาไปดู Soul Token คือตัวไหนนะอ่านี่สำหรับมือใหม่เลยนะครับ นี่ครับน้องๆก็จะได้ Soul Token ตัวนี้ครับ นี่ที่เป็นรูปวิญญาณอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอามา craft ของต่างๆ มากมายเลยครับเนี่ยอ่าบางคนอาจจะเอาไปขายหรือเอาไปไว้ให้เพื่อนนะครับทับ อีโวได้ครับ โดยนะครับ raid ที่เป็นเราจะพาไปก็คือ raid ตัวนี้ครับ Wonder Knight ครับตัวนี้เลยนะครับ Wonder Knight Act หกนะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี สองพัน อย่างเงี้ยครับ ได้ Jewel นะครับหกสิบ เลยนะครับ แล้วก็ได้ตัวนะครับ reroll นะครับเทคนิคฉากของเรา สามถึงห้า อันเลยนะครับ แล้วก็ได้ Soul Token สามสิบห้าถึงหกสิบ อันครับ แล้วมีการันตีครับ มีการันตีนะครับ อยู่ที่ สามสิบ รอบเราจะได้ไอเซนนะครับ อ่า ตัวที่เป็น Final Orb ครับ ก็ได้ประตู Soul King นะครับ Palace นะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอนในการ เอ เอฟ เค เป็นไง โดยนะครับการ เอ เอฟ เค ในครั้งนี้พี่จะใช้แค่เรนโกคุเพียงตัวเดียวนะครับ อ่ะเรนโกคุตัวนี้ของพี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับ ซึ่งเรนโกคุตัวนี้ครับ skill P ของพี่ตันแล้วนะครับ อ่ะแต่น้องๆ skill T ไม่ต้องตันก็ได้ครับ ยังสามารถทำได้อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าจะทำยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนโดยการใช้นะครับแอป Red Finger อ่า อันนี้พี่ไม่ได้รับค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับ แต่พี่มองว่า อ่า พี่เคยใช้ ยู จี แล้ว แล้วมันเด้งบ่อย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะพาน้องๆมานะครับ เอ เอฟ เค โดยใช้แอป Red Finger ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป อ่ะ มาครับน้องๆครับ อ่ะ ตอนนี้ครับเราจะเข้ามาอยู่ที่แอป Red Finger แล้วครับ Red Finger เข้ายังไง น้องๆก็เข้า Red Finger โดยการที่อ่ะเริ่มต้นเลย พิมพ์คำว่า Red Finger ไปเลยอ่า ในใน Google นะครับ แล้วเราก็เข้ามาสมัครนะครับ ในการสมัครเวอร์ชันอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ของพี่นะครับจะสมัครโดยเป็นเวอร์ชันที่เป็น วี ไอ พี หนึ่ง ครับ Android สิบ ก็พอแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการจ่ายตังค์ผ่าน อ่า True Money Wallet หรือทาง คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ก็ได้ครับ พอเสร็จแล้วครับ น้องๆ คลิกคำที่เข้ามาคำที่ว่านะครับ Cloud Phone ตรงนี้นะครับ อ่า พอเราสมัครเสร็จแล้ว อ่า ตรงนี้มันก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ เราก็เข้ามาเลยครับ Cloud Phone เสร็จแล้วครับ น้องๆ ก็ต้องลงทะเบียนเข้าสู่ Play Store ตรงนี้ครับ ลงชื่อเข้าเสร็จแล้วครับ search นะครับ โหลดโปรแกรมตามที่พี่บอกเลยครับ Roblox อ่า Roblox นะครับ เราต้องโหลด Roblox ก่อนนะ อ่า Roblox ไม่ห้ามโหลดที่ที่แบบแอปข้างนอกมันนะครับนี่โหลด Roblox ตัวนี้ครับ อ่าพอโหลดเสร็จแล้วโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Rotation ครับ Rotation Control Rotation Control เนี่ยเลือกที่ตรงนี้ครับนี่ตัวนี้ครับสีเขียวๆตรงนี้นะนี่นี่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่าพอเลือก Rotation Control เสร็จแล้วครับ เราก็อ่าโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Auto Clicker อ่า Auto Clicker ตัวนี้ครับ นี่แอปตัวนี้ครับ นิ้วกดหน้ามือถือนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วครับทุกคนครับพอเสร็จแล้วครับน้องๆก็เข้ามาที่แอปตัวนี้ครับ นี่มันจะบอกให้เราหันจอ ตอนเราซื้อตอนแรกจอเราจะอยู่ที่แนวตั้งครับ เราก็มากดที่คำว่า landscape ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นรูปมือถือแล้วก็แนวนอนอย่างนี้ครับ พอเสร็จแล้ว reset หนึ่งครั้งครับ reset ก็คือออกเลย นี่คลิกออกไปเลย reset หนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ลงชื่อเข้า Roblox ให้เรียบร้อย อ่า เข้ามานี่เลย ส่วน Auto Clicker เนี่ยเริ่มต้น อ่าเดี๋ยวพี่จะเริ่มต้นให้ดู อ่าเริ่มต้นเลยครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้เลยครับ แล้วเลือกตัวเป็น Multi Target นะครับ นี่ตัวนี้เลย Multi Target เปิดขึ้นมา นี่ของพี่ก็คือตั้งไว้แล้วนะครับ นี่ ไอเซนนะครับ ไอ ดี สองนะครับ นี่ของพี่ อ่าเดี๋ยวพี่จะลบทุกอย่างออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาสอนน้องๆตั้งใหม่ปึ๊บไอเซน ไอ ดี สองเสร็จแล้วมาเข้าตัวนี้นะครับน้องๆ เข้าไปเลยครับ เน้นย้ำนะครับน้องๆ เน้นย้ำว่าทุกอย่างห้ามโหลดที่แอปจีนเด็ดขาด อ่ะเข้าไปที่ นี่เป็น ไอ ดี ที่พี่เอาไว้ใช้เล่น อ่า ตัวเกมของเกมอื่นนะครับ ก็คือ Anime Vanguard อย่างนี้ที่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ พี่ก็เลยเอาเอามาแบบ เป็นตัวไก่เอาไว้ เอ เอฟ เค ซื้อของ อืม เอาไอเทมไปซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวรอเข้าเกมติดอ่าเห็นไหมฮะตัวเกมก็จะโหลดอย่างนี้ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ อ่า พี่อยากจะฝากน้องๆนะครับ ให้ให้มาสอบถามพี่ก็ได้ครับว่าเฮ้ยพี่ครับ อันนี้ผมต้องทำยังไงนี่ครับ จะอยู่ใต้คลิป อ่า พอเราเข้ามาแล้วครับ นี่จอจะไม่ชัดนิดหนึ่งแต่ถือว่าเร็วนะสำหรับพี่นะครับ เราไปที่ raid เลยครับ ไปที่ raid เสร็จแล้วครับ เราเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ นี่ทุกอย่างที่ Wonder Night ที่ Wonder Night เสร็จเลือก Act หกครับ กด select เลยนะครับ อาร์คเลยครับ อ่าโอเค กด number one มารอเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แล้วกด สอง สาม สี่ มาไว้รอที่หน้าจอเลยนะครับ นี่ นี่กดเครื่องหมายบวกนะครับน้องๆ นี่ กด auto click เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปกันทีละขั้นตอน อ่ะพอกดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วครับ เริ่มต้นเลยนะครับ มันจะนับถอยหลังอยู่ เรากดมาที่ตรงนี้ แล้วเราวางใกล้ๆตรงกาโร่เลยครับ นี่เราวางตรงนี้เลยครับ นี่สองสามสี่เราวางตรงนี้เลยครับ แล้วเรากดเพย์ นี่นะครับ เพื่อความเร็วครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมันเปลี่ยนเวฟนะครับ คือทำไมถึงวางตรงนี้ เพราะว่าเกิดเราไปวางใกล้ตรงที่เราอัพตัวไปเนี่ยจะลำบาก อ่ะพอเราวางตรงนี้เสร็จแล้ว อ่ะมันได้วางแล้วใช่ไหมครับ เราปล่อยมันรันไปแป๊บหนึ่งกดหมายเลขห้าออกมาครับ นี่ ปุ๊บเข้าไปครับ นี่เพื่อความง่ายเรากดที่ตัว แล้วเรากดหมายเลขแล้วกดขยายออกมา แล้วเอาหมายเลขห้ามาคลิกที่ตรงอัพตัวครับน้องๆ อ่ะกดเพย์ต่อ นี่เพื่อความชัวร์แล้วมันก็จะอัพตัวให้เราครับนะครับ พยายามอย่าเอาปุ่มที่เราวางตัวกับปุ่มที่อัพตัวอยู่ใกล้กันเด็ดขาดครับ เพราะมันจะไปโดนตัวนะครับบล็อกที่เป็นตัวอัพตัวแล้วมันจะหายไปครับ ซึ่งจะไม่ทำให้สามารถอัพตัวได้นะครับ จุดที่เราจะวางตัวนะครับ อัพตัวจะต้องใช้ทั้งหมดสามปุ่ม ปุ่มที่สองก็คือว่าเลือกจุดวางปุ่มที่สามคือวาง ปุ่มที่สี่คือคลิกตัวเพื่อจะอัพตัว นี่มันจะไปอย่างนี้ครับ เป็น step มันเป็น step ของมันอยู่นะครับ อันนี้ของพี่คือเป็นแบบว่า คูณสองนะครับ พี่ไม่ได้ซื้อคูณสามไว้ใน ไอ ดี นี้นะ อ่ะ นี่คือการใช้ตัวเดียวนะครับ นี่คือแบบ ไอ ดี ไก่เลยครับ ไอ ดี ไก่ที่เป็นเรนโกคุอวตารอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเรนโกคุนี่จะมีความสามารถอย่างหนึ่งคือสามารถวางและตีแอร์ได้เลยและเผาแรงมากครับ เผาได้แบบใช้คำว่าสุดโหดเลยนะ โหดเอามากๆครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่หาง่ายโดยการที่เราไป เอ เอฟ เค นะครับ ที่ด่านโลกหนึ่งนะครับ ลงอินนะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค เอา แล้วก็มาเปิดแคปซูลเพื่อจะหาตัวไข่ของเรนโกคุครับ ถือว่าง่ายนะครับสำหรับพี่ อ่ะในระหว่างนี้เราก็ปล่อยมันเพย์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหยุดอยู่ที่นะครับ อ่า ช่วงที่เป็นเวฟที่ สิบเก้า ครับ เราจะต้องเตรียมปุ่มเอาไว้รีเพย์ อ่า ตัวเรนโกคุเนี่ยนะครับ ค่าอัพมันจะถือว่าถูกเอามากๆเลยนะ น้องทุกคน เพราะว่าที่ลองดูแล้ว ตัวเรนโกคุนี่ถือว่าเป็น meta ตั้งแต่ตอนที่ช่วงมันมาแรกๆเลยครับ จนณตอนเนี้ยก็ยังเป็น meta ของการ เอ เอฟ เค อยู่ ซึ่ง ที่ถือว่ามันมันเป็นตัวที่แบบดีเอามากๆเลยนะ ดีแบบดีสุดๆอะนะครับ ซึ่งแบบคนเริ่มต้นที่อยากจะมาเริ่มเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็หาซื้อเรนโกคุมา แล้วก็เรนโกคุเป็นตัวที่สามารถพานะครับ ด่านแบโบนนะครับ ข้ามมาที่โลกสองได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ อ่า บางคนจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ใช้ตัวแอปที่เป็นของ Red Twinkle นะครับ ก็ พี่ว่ามันเป็นแอปที่ไม่ค่อยหลุดง่ายๆครับ อย่างอย่าง ยู จี Phone พี่ก็เคยใช้มาแล้วครับ หลุด หลุดระเบิดระเบ้อเลยครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าบางคนที่เขาโฆษณาเขาก็ไม่บอกหรอกครับว่ามันหลุด แต่อันนี้พี่ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างอย่างใดนะครับ น้องๆ ต้องบอกน้องๆครับ พี่คือคนใช้งานจริง แล้วก็อยากจะมาบอกให้น้องๆครับว่า เออ เฮ้ย แอปตัวนี้มันดีเว้ย Red Finger เว้ย ใช้งานโอเคเลยครับ อ่ะ มาครับ คราวนี้น้องๆ เตรียมปุ่มกด replay ไว้นะครับ สามปุ่ม เพราะอะไรวะ พี่จะเลือกสามปุ่ม เพราะว่าพี่อยากจะย้ำจุดนะครับว่า ไอ้สามปุ่มเนี้ยยังไงจะต้องกดย้ำๆ replay มึงต้อง replay ให้กูนะอะไรประมาณเนี้ย จะเห็นว่านะครับ เลือดบ้านของเราจะลดไปนิดนึงครับ มันจะมีตัวหลุดอยู่ประมาณนิดเดียวครับ แต่เลือดบ้านเราก็สุดยอดครับประมาณสักสิบล้าน เราไม่ต้องห่วงว่าบ้านจะแตกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นเลือดบ้านนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราถึงยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้พอนะครับ เกมอัปเดต Quality of Life มาก็ถือว่าเกมเริ่มมาในทิศทางที่ดีครับ แล้วก็คนเล่นเริ่มเยอะแล้วนะครับ อืมอ่า เห็นไหมครับ นี่ชนะแล้วครับน้องๆ ชนะแบบง่ายๆ อ่ะ อันนี้เราก็หยุดไว้นะครับ แล้วก็เอาปุ่มนะครับ รีไทร์มาครับ สามปุ่มมาวางไว้ครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับ ก็กดรี อ่ะ เห็นไหมฮะ ง่ายไหม อ่า จบที่ สี่นาทีสามสิบแปด นะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราปล่อยให้มันวางก่อนนะครับน้องๆ ปล่อยให้เกมมันทุกอย่างมันวางก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำอย่างก็ง่ายเนาะ อ่า หลังจากนี้น้องๆอย่าลืมเซฟนะครับ อย่าลืมเซฟจุดที่เราครับทำไว้นะครับ อันนี้พี่ทำแบบขั้นตอนโดยง่ายๆนะครับ เป็นอะไรง่ายๆ ใช้ตัวง่ายๆที่หากันได้ง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะแยะมาก อ่า ไปขอไข่เรนโกคุหรือไปซื้อมาก็ได้ครับ ตัวไข่นะครับ เราจะซื้อเป็นตัวไม่ได้นะครับ เราจะต้องซื้อเป็นแคปซูล อ่ะ แล้วก็กดหยุดก่อน เซฟครับ เราก็เซฟเลย นี่ ตั้งชื่อเสร็จข้างบนตั้งชื่อเสร็จนะครับ นี่คลิกที่ตรงนี้ ตั้งชื่อเสร็จโอเค เลื่อนลงมากดเซฟ ปึ้ง เรียบร้อยครับ แล้วก็กดตัวนี้ลง เป็นอันเสร็จครับน้องๆครับ ในการ เอ เอฟ เค ของด่านนี้ครับ อ่า ถือว่าง่ายไหม โอเคครับ อ่า ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับด่านนี้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวโทเค็นเราสามารถใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ อ่า ไปครับ อ่ะมาครับน้องครับเรามาดูกันครับว่าตัวโทเค็นของเราทั้งหมดนะครับ Soul Token จะสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ตัว Soul Token เองเนี่ยจะสามารถซื้อพวกอ่าตัวที่เป็น buff damage ให้เราได้ครับ ในด่านนะครับ ตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะตัวเป็นวิญญาณนี่แล้วก็ซื้อของ อีโวตัวละครจากเรื่องบลีชทั้งหมดเลย เกือบหมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะตัวอิจิโกะนะครับลูเคียนะครับอ่าเซนจูมารุอย่างเงี้ยครับ เราสามารถซื้อได้แล้วก็ตัวใหม่ๆนะครับ ที่เป็นตัวพิษตัวตัวเฟียต่างๆเนี่ยครับ เราก็จะมาสามารถซื้อได้ครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับพี่ก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีนะครับ แล้วก็ง่ายๆครับ ก็น้องๆคนไหนครับ อ่า ติดขัดตรงไหนอยากสอบถามตรงไหนก็นะครับ ดี เอ็ม มาที่ Discord พี่ได้เลยครับให้คำปรึกษาได้เต็มที่เลยครับ เพื่อให้น้องๆนะครับ มีตัวที่มีนะครับตัวดีๆเล่นกันนะครับ มี buff ดีๆเล่นกันก็ยินดีครับ ยินดีให้คำตอบน้องๆทุกคนครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนครับ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าก็พี่ขอลาก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ